จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเราสร้างโต๊ะกินข้าวจิ๋วเอาไปให้น้องกระรอกทั่วประเทศไทย น้องกระรอกจะชอบไหมไปดูกันค่ะ เรื่องเกิดจากไปเห็นคลิปต่างชาติที่เขาเอาโต๊ะจิ๋วไปให้กระรอก
แล้วน้องกระรอกชอบมาก นั่งกินใหญ่เลย
ในเมืองไทยทุกคนเคยเห็นกระรอกอยู่ตรงไหนใกล้บ้านของใครคอมเมนต์จังหวัดไว้เลยนะคะ พวกเราใช้ไม้ไอติมมาสร้างโต๊ะเก้าอี้จิ๋วให้กระรอกกันจ้า
คะ
ทุกคนว่าใครจะชนะ 1 2 หรือ 3 โต๊ะเก้าอี้ของใครจะมีกระรอกมานั่งก่อนกันคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ
รีบ
ใครตอบถูกเดี๋ยวไปเที่ยวช่องเราตั้งใจทำมากเอาไม้ไอติมมาต่อๆกันทำออกมาแข่งกันทั้งหมด
พวก
3 แบบทุกคนว่าน้องกระรอกจะมานั่งของใครก่อนกันคะเนี่ย
ทุก
เสร็จเรียบร้อย ชอบอันไหนคะ 1 2 หรือ 3 รีบเดินทางออกไปหาน้องกระรอกกันเลย คลิปนี้ไปเติมไฟชวนเพื่อนมาดูกระรอกด่วนจ้า คลิปนี้เราลองเอามาผูกที่ต้นไม้ในสวนสาธารณะของจังหวัดนครสวรรค์อาหารที่กระรอกชอบไว้บนโต๊ะเต้นมาก
วาง ตื่น
มาลองดูกันค่ะว่าน้องกระรอกจะมานั่งโต๊ะของใครก่อน
นู่น
ในที่สุดน้องกระรอกก็มาแล้วน้องกำลังเดินลงมาที่โต๊ะแบบที่หนึ่งก่อนเลย
แล้ว
ใครเลือกแบบนี้บ้างคะ ดูดิ น้องทำเป็นมองมองมองแล้วก็หยิบผลไม้ไปจ้า ไม่ยอมนั่งโต๊ะ
มากันหลายตัวนะคะ
แต่ไม่มีตัวไหนนั่งเลยที่สองก็มีน้องกระรอกมา
แบบ
แต่ทุกคนดูดีๆดิ
ค่ะ
น้องมามองแล้วก็ไปเลยจ้าโอ้ยแบบที่สองไม่ต้องเสียใจนะ
โอ้โห
และเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น
และ
ดูดิทุกคนแบบที่สามน้องกระรอกมาที่โต๊ะ
หยิบผลไม้
แถมนั่งกินกันด้วยจ้า ไม่ใช่แค่ตัวเดียว แต่มากันหลายตัวเลย
บอก
เลยนะคะว่าแบบนี้น้องกระรอกชอบมากจังหวัดไหนมีกระรอกคอมเมนต์บอกเลยนะคะรีบไปทำโต๊ะเพิ่มอีกหลายโต๊ะไว้เจอกันที่จังหวัดของทุกคนจ้า
จัง คะ